ตอนนี้เราถึงยู่หยวนการ์เด้นแล้วนะครับ เขาจะปิดถนน เหมือนเขาบอกจุดเดินลงมาแล้วก็เลี้ยวขวา ยูทูบเหลือกี่บาทละ เหลือถึงเจ็ดสิบเหรียญนะ จะเอาของพี่จ่าย โอเค มา เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็เดินเข้ามาเลย เมื่อกี้เราเดินเจอ เค เอฟ ซี ใช่ไหมเราก็เดินลงมา
欢迎光临南京东方隧道，您可乘坐全自动东方缆车快速到达浦东陆家嘴，尽情游览东方明珠、上海中心、海洋水族馆等各大景点，出入口为上海大本的两百米请。
อ๋อ มันก็คือมันมีหลายอย่างเลยทุกคน มี เป็นโซน ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว เนี่ย Street view อ่า มาแล้ว
Tie your hair kanina pa. Tomorrow morning, no, no, tie your hair. Is that good?
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่รถไฟข้างใต้ใต้ดินเป็นรถไฟใต้แม่น้ำเขาเรียกว่ารถไฟแบบอุโมงค์เลเซอร์นะ
ใช่อุโมงค์เลเซอร์
แล้วก็มันจะไปโผล่ถึงที่ตึกหอไข่มุกเลย ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเดอะบันที่เรามานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตึกหอไข่มุกเลยครับเฮ้ยแต่เขาไม่ให้เราออกเขาไม่ให้เราออกนะไหนเดอะบันอยู่ไหนอ่าเดอะบันอยู่นู่นไงอ๋อให้ออกให้ออก ตรงนี้คือมันอยู่ตรงกลางแล้ว เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำล้อมรอบเออมุมนี้เห็นชัดมากเลยตรงนี้ถ่ายรูปได้เลยเนี่ย ไม่มีคนเลย
Twenty-four hours later.
珠上海中心，过江过江来回五十。
一一个人多少钱？五十。
来坐双程车了啊！外滩陆家嘴，东方明珠，上海中心。
ห้าสิบหยวนน่าจะคุ้มกว่านั่งรถไฟนะทุกคน เพราะรถติดด้วย น่าจะนั่งนานเลย เพราะเมื่อกี้เรานั่งรถไฟเป็นอุโมงค์เลเซอร์อ่ะ มันห้าสิบหยวน ขาไปขาเดียว ถ้าไปกลับก็เจ็ดสิบหยวน แต่ว่าถ้าเรานั่งรถบัสอันเนี้ยนั่งชมเมืองดูวิวเมืองรถติด ความสวยงามของเมืองเซี่ยงไฮ้น่าจะคุ้มกว่า
Your international
ถ้าถ้ามองมองเรื่องความสวยงามคุ้มๆนะ
Drone operation is prohibited in the Bund area,
รถบัสโอ เค เพราะว่านั้นมันแป๊บเดียวเองประมาณ สามนาทีก็ทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
as it is a controlled airspace.
แล้วมันก็ไม่มีอะไร
Your cooperation is appreciated.
ถือว่าลองเรามาลองเรามาลองให้ละ นี่ขนาดซื้อกันหนาวเพิ่มอีกพันห้านะเนี่ย ยังบ่นหนาวอ่ะ โอ้โห นี่ขนาดใส่ตัวท็อปสุดนะเนี่ย นี่ถ้าเอาตัวธรรมดามาจะขนาดไหนเนี่ยฮะ ไม่หนาวเลยเหรอ โอ้ใส่แค่สองตัวกูงงเลยคิดว่าใส่มาเยอะ
นี่
อืม
มันเหมือน หอนาฬิกาลอนดอน
เหมือนตรงกลางที่เราไปมันคือแบบเป็นจุดศูนย์กลาง ศูนย์กลางพวกในเมืองเลยนะเนี่ยมี ธนาคารมีอะไรหมดเลย
ฝั่งนู้นเนาะ
มีหุ้นเหรออะไรเอส
将背包放在胸前。带小孩的家长请看管好您的孩子。
โอ้โห ทุกคน คือหนาวมากอะหนาวแบบ
不要相信陌生人推荐的一日
บอกเลยหนาวกว่าเกาหลีเยอะ
或其他旅游观光项目。
คือขอดูก่อนว่ามันเท่าไหร่
如需游览黄浦江，请至正规售票点购票。注意区分浦江游轮和公共，请不要接受违规接拍服务，
ตอนนี้อุณหภูมิ ที่เซี่ยงไฮ้ประมาณ
发生消费纠纷以及导致个人
เจ็ดองศา แต่เหมือนตอนที่เกาหลีเหมือนแค่สามเองนะสามหกองศานะ
不要购买个人商贩
สามสี่ห้าหกองศาเอง แต่ว่ารู้สึกที่มันเย็นแบบมันเย็น เย็นมากมันหนาวมากอะ วันนี้ใส่ ใส่ชุดเยอะหนากว่าหนากว่ารอบที่แล้วอีก เหมือนรอบที่แล้วก็ใส่ Heattech Heattech แล้วก็เสื้อแขนสั้น แล้วก็ไอ้เสื้อแจ็คเก็ตอันนั้นอะ แต่อันนี้คือ Heattech หนึ่งเสื้อแขนยาวหนึ่ง แล้วก็เสื้อคลุมนี่อีกหนึ่ง
มันมีลมมันก็เลยหนาว
欢迎来到外滩浦江旅游观光。
โห
大家在游览的同时，
โห หนาวมากอะ
看管好自己的随身物品，将背包放在胸前。带小孩的家长请看管好您的孩子，避免走失。请不要相信陌生人推荐的一日游或其他旅游观光项目。如需游览黄浦江，请至正规售票点购票。注意区分浦江游轮和公共轮渡，请不要接受违规接拍服务，避免发生消费纠纷以及导致个人隐私泄露。请不要购买个人商贩手中的东方明珠，以免上当受骗。外滩风景区是管制区域，禁止放飞无人机。如需帮助，请随时联系身边的保安或执勤民警。
อืม หนาวมากหนาวมาก
Dear international guests, drone operation is prohibited in the above area.
หนาวมาก หนาวมาก
As it is a controlled airspace.
นี่กระทิงไข่
Your cooperation is appreciated.
ไข่กระทิงไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะรวยกันนะครับ เพราะว่าเราจะจับไข่กระทิงให้รวยๆเลยรอบนี้ อ่าเลย ขอให้จับไข่กระทิงนะได้รวยๆกันอ๋อโอเค แต่แต่ไข่กระทิงนะ รวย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 
ใช้เสียงในหัว
แล้วถ้าเราเดินไปต่อไปอีกหน่อยเขาก็จะเป็นไอ้เป็นสวนที่มันเป็น เหมือนลูกแก้วอ่ะ
อ๋อที่เขาถ่ายรูปกันใช่ไหม
ที่ไปถ่ายรูปกันตรงนั้นอ่ะ
ตอนกลางวัน
อ่าตอนกลางวันใครสนใจก็เดินต่อตรงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ไหวเราหนาวมากตอนนี้ทุกคน แบบมือนี่คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไป หาจิงลู่เพื่อไปหาของกินกัน
ไปกัน นี่มีเทศกาลคริสต์มาสจะถึงแล้ว
คือตอนนี้ลมมันเข้าไปข้างในเสื้อหมดเลยอะ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปทางไหนอะมันได้อะเนี่ย
ทุกอนูรูมงคล
นี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนี้มันจะมีเหมือนน่าจะมีชั้น ลงไปข้างล่างได้มั้งหรือว่าตรงไปอีกจำไม่ได้ละ มันมีหลายร้านเดี๋ยวเราลอง survey ร้านนี้ดูก่อนไป
อ๋อน่าจะนี่ขึ้นมาข้างบนมั้ง เนี่ยแนว
โอ้ยอุ่นอุ่น ไม่ไหวแล้วมันหนาวมาก อืม แมงป่องแมงป่อง กินอะไรดีกินอะไรดี โอ้วันนี้คนเยอะมากตอนเย็นนะตอนเย็นคือคนเยอะมากเลยอะ วันนั้นมาคือไม่มีคนเลยอะ โอ้ อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน อุ่นๆสดร้อนๆเลยอันเนี้ย เดี๋ยวต้องจัดแล้วต้องจัด ต้องจัดอันนี้ละ วันนั้นนั่งกินตรงนี้ไง ที่เจแอมถ่ายรูปไงตรงนี้ไง
อ๋อ
อืม คน อันนี้เรียกว่า เอ่อนิ้วผายอะไรวะ นิ้วผายโซล่าฝน คือฝนกับเมี่ยนที่จีนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าฝนเนี่ย จะออกเส้นใสๆเหนียวๆหนึบๆแต่ถ้าเมี่ยนมันจะเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเส้นเส้นบะหมี่เส้นเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆบ้านเราเลย ฝนมันจะออกเป็นกรุบๆแล้วแต่คนชอบ อันนี้เราชอบชอบฝนนะ อันนี้ปรุงเพิ่ม ปรุง ซอสเปรี้ยวแล้วก็พริกใส่พริกเพิ่มเข้ามาอีก
ถ้ากำลังแจกต้องไป
นี่เดินไหม ไม่เราเดินนี่หรอ ใช่นี่หรอ ใช่อ่ะ
อันนี้ก็ได้
ใช่ป่ะมาให้เราเดินอ้อมไปเป็นสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นการจัดการทำได้
ว้าว อันนี้แหละอุ่นมากทุกคนอุ่นมากบอกเลยอุ่นจริง ชานม เอาน้ำอะไร ชาชานม
เออเอามาสิ
เอาอะไรเอาชาธรรมดาหรือชานม
ชานม
ไอชา นี่หลงฉา ชานี่ชานม ไปแล้วก็น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่ามาอันนึง หยิบน้ำเปล่ามาขวดนึงแล้ว
อันไหนดีคะ
อันไหนอะที่มาสองหยวนหายไปไหนละไม่มีเลย
นี่หรอ
มีน้ำแร่เหรอ น้ำเปล่าสองหยวนไม่มีเลย
มันน่าจะ เล็กมั้งที่นี่เอ๊ะเออน่าจะเล็กเนี่ยจะ
นี่เหมือนน้ำแร่เหรอ
อืม
ไม่นะขวด เพียงยังเสร็จ ไม่มีน้ำเปล่าเหรอฝั่งนั้นมีไหมครับฝั่งนั้นมีอะไร ขอเดินหน่อยได้ไหม
อืม
อ่าอยู่คนเดียว มีแต่ขวดใหญ่เลย
เย้
เนี่ยเขามีแต่ขวดใหญ่ มีแต่ขวดใหญ่
ใช่
นี่ไงสามหยวนเดี๋ยวขวดเล็กก็สองหยวน อืม
เออหนาวชิมดิ
แกะมา ว้ายอีกนิดเดียวก็เจอน้ำ อันนี้ละ
เท่าไหร่
<coughs> นี่น้ำเปล่า
สองหยวน
สองหยวนเห็นป่ะที่เราซื้อตั้งเท่าไหร่สี่
สามหยวนสี่หรือสาม
สามสี่เออเนี่ยประมาณนี้แหละ ตอนนั้นวันนี้ อันนี้คือจอดหรือว่าเสียเอ่ย คือมันไม่มีที่จอดอะทุกคนเขาเลยต้องยกขึ้นมาจอดทับเลย
กลิ่นชามันแบบ แรงนะ เอออร่อย อ่า
มันเหมือนเป็นชาดอกไม้
อืม
มันไม่ใช่แค่แบบชาธรรมดาแล้วใส่นมอะมันเหมือนเป็นชาดอกไม้
ชาจัสมิน
เหมือนชาเออชาแบบนึงแล้วก็เอามาเป็นทำเป็นชานมเพิ่มเข้ามา เฮ้ยรถรถเอาไฟฟ้าปะ เอาไปเลยปะ เย็นมาก
ดูได้ใช่ไหม
โอ้ย เลอมาไม่ได้กินมาล่า เปรี้ยวๆในปากเนี่ย
สี่ร้อยเมตร น้าบอกจากคลิปนี้แค่จะช้าใช่ไหม
ใช่มันไม่มีอะไรไง
เออ
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่หมายหมายถึงว่าที่อื่นก็จะช้าใช่ไหม
ใช่
ดีแล้ว
ไหนครับ
ลงไป
เย็นมากเย็นมากเย็นมาก
พี่อีฟลง story ก็บอกว่าดิสนีย์เล่นไปแค่สองเครื่องเพราะหนาวมาก
เล่นได้แค่สองเครื่อง
เออเพราะหนาวมากเล่นทอน
เพราะลมมันกระแทกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออมันหนาวมาก แบบหนาวมากเลยอ่ะ
สรุปต้องมาหน้าร้อน
อืม
ดิสนีย์คือต้องหน้าร้อน
หน้าร้อน
แบบเหงื่อแตกยืนดูขบวนเหงื่อแตก
ก็ได้แต่ว่าไม่ได้เย็นขนาดนี้อะเย็นแบบ ยี่สิบยี่สิบกว่าองศา
อ๋อ
นี่ไงคิดว่านี่ไงถึงแล้ว นี่แหละ
โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว
อันนี้คือข้างหลัง
เป็นยู่หยวนการ์เด้นนะครับมันจะเป็นสวน
ใช่ใช่ไม่ใช่นี้เลย
มันเหมือนมันมันมันเหมือนสวนสาธารณะนะ แต่เขาก็จะมาจัด เทศกาลของกิน
ของกินเยอะๆอารมณ์แบบสร้างเหมือนปราสาท
มา รู้สึกตรงนี้เหมือนคนไม่ค่อยมีเท่า ตรงเดอะบันเลย
ยังสิอาจจะไม่อาจจะ
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง ตอนนี้เราถึงยู่หยวนการ์เด้นแล้วนะครับ เขาจะปิดถนนหมดเลย ปิดถนน เป็นถนนคนเดินละ หนาวมากนี่กี่องศานี่ โอ้โห คือหนาวมากหนาวแบบหนาวจริง กี่องศาเอ่ยเจ็ดองศาเอง
ฟิลไลท์สาว
อ่าเราก็จะเป็นของกินตามข้างทางอย่างนี้ เหมือนเขาสร้าง อ๋อตีกรอบขึ้นมานะสร้างเป็นปราสาท
各种小吃，欢迎大家前来品尝。
สถานที่ท่องเที่ยวโอ้โหของกินเยอะกว่าที่ที่หนานจิง หนานจิงอีก หนานจิงโรดอะใช่ไหมที่เราเดินมานะ
老上海风味小吃，
ขอเดินเดินเข้าไปดูก่อนได้ไหมเดินเข้าไปดูก่อน
上海小吃，这里岭南小小笼、蟹黄灌汤包、上海生煎、锅贴、手剥鸭面、刀削面、辣椒。
คือมันก็มีเหมือนกันที่ ที่เราเดินมาเนี่ยแหละ อืม ลึกมาก โอ้ยมีแต่อะไรน่ากินทั้งนั้นเลย เนี่ยซาลาเปาดูดดูดซาลาเปาดูดดูด ซาลาเปาดูดดูด สามสิบห้าหยวนเท่ากันเลย เออ นะ ไม้ละสิบห้า เหนียว อันนี้ไม้ละสามสิบห้าหยวนแต่ว่าเป็นไม้ใหญ่เท่ากันนะร้อยใหญ่สามสิบห้า
เข้ามาข้างในแล้ว
อ่าเข้ามาข้างในแล้วทุกคน อะไรเอ่ย
เดี๋ยวจะมีแบบว่าปราสาทมีแม่น้ำ ไม่ชาจีที่คลอง
อ่า ชาจี
นี่ถือว่าคนน้อยนะหน้าร้อนคนเยอะมาก
อืมน่ารักคนนี้เหรอ
ใช่เยอะมากเยอะมากเลย ของกินก็จะเยอะ
อ๋อที่บอกต้องมาซื้ออะไรตามเนี่ยเหรอที่แบบมีฮิตฮิตดูดีอย่างเงี้ยเหรอ่
ใช
อันไหนอะที่มีน้ำข้างในเกี๊ยวเกี๊ยวเนี่ย
นี่ไงนี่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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คือร้านไหนก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ มาชิมมาชิม
นี่ ชิมว่า
มาชิมเลยมาชิมเลย
อันนี้อันนี้เหมือนเสี่ยวหลงเปาว่าสามสิบ
อ่ามาชิมเลย
แต่อันนี้ ดูแบบร้านน่ากินนะ
อ่าเสี่ยวหลงเปาสิบสองชิ้นยี่สิบห้าหยวน
เอาไหม
อ่าป่ะ
กินเสี่ยวหลงเปาแบบ
อืม
กินของ origi ดิว่ามันจะ
คือที่นี่เหรอ
ก็ของจีนไง
อ๋อเสี่ยวหลงเปาที่จีน
origi เออเดี๋ยวสิว่า
เป็นยังไงป่ะ
ยังไง
两个，需要啊，两个。
มา เสี่ยวหลงเปาทุกคน หนาวหนาว โอ้โอ้ ร้อน โอ้ โอ้ กลิ่นแป้งแล้วก็ กลิ่นหมูแรงอยู่ ไม่เห็นเนี่ย
เขาบอกให้ทำงี้งงเหมือนกันเออ
อ๋อเหรอ น้ำจิ้มเหรอ
คือมันคือฝาแหละใส่ไปก็ได้มั้ย
อืม
อะไรวะ
อืม ไม่ก็เทไปดิ ไม่ใช่เทใส่ฝามาสิ
เอาไป
ซอสเปรี้ยวซอสเปรี้ยวไง
ใช่ว้ายสกปรกแล้ว
ว้ายมือเปิดเลย
อืมเอาไป
ว้ายมาเททิ้งไป นะเอามา ไป
ผ่านจริง
อืมเอาไป มา อืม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 
เป็นยังไง
แป้งมันหนา นี่ถือว่า <coughs> วันนั้นไปกินที่หนานหนิง ของข้างทางแป้งบางมาก อร่อยกว่านี้
Twelve seconds later.
อืม เหมือนเข้ามาอยู่ในโลกของ ราชวัง
อีกยุคนึงอะ
อีกยุคหนึ่งเลยทุกคน อ่าที่นี่เขาก็มีแบบว่าแต่งตัวแล้วก็ มาถ่ายรูป เหมือนเหมือนที่ถ่ายที่วัดเราอะเนอะแล้วก็แต่งชุดไทย แต่นี่เป็นชุดแบบจีน ก็สวยดี